กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนพบกับปีใหม่ไทยมื้อที่3เนาะครับเนาะมื้อนี้เป็นมื้อสะมื้อสงมื้อ ดำน้ำรดน้ำดำหัวมื้อวานนี่วะหรือมื้อนี้เอ้ยมื้อนี้บอกรดน้ำดำหัว
ดำร้ายมือตัว
ได้หมดเหรอครับ3มื้อมื้อนี้ <laughs> ดำจนแหลหมดแล้ว
ดำเบิด
โอ้ยอ่ะเว้านัวหัวม่วนอีกเช่นเคยนะครับเนาะกับช็อตช่องน้อยๆนัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์หรือลาวล้านเปอร์เซ็นต์ Channel เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เฮ็ดกับข้าวสู่พี่น้องกินอยู่ มี3เมนูหั่นน่ะ เรื่องใด3เมนู มี พะโล้ ทอดไก่ ซั่วไก่ข่อยคอมเมนต์ซั่วไก่มาก็เลยว่าสินำเสนอเมนูซั่วไก่เนาะพี่น้องเนาะกับ การซั่วไก่สูตรแม่ยายศรีนี่เขาบอกว่าเสียบเลียแซ่บเลียศอกเสียบเลียมือ แซ่บเสียงผัวกินแซ่บคักแซ่บเนี่ยจักแซ่บเด้อใดค่อยไปเบิ่งกันนะครับเนาะ
ว่าแต่อยากพัด พัดพักกันนะ มาเมื่อเช้าบ่เหลือเว้ย ไม่มีเหลือ อันนี้บ่ได้ใส่เด้อ เสียวใส่
ซั่วไก่ใส่มะขามหวานบ่ โอ้ยบ่แม่นละพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้มันเฮ็ดไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระดอกนี่เอาตอนใหญ่กว่านี้นะเอ้ย ซั่วไก่เหนียวพี่น้องซั่วไก่เหนียวเราเขาต้มมาเรียบร้อยแล้วก็ เอามาฉีกแล้วค่อยไปซั่วเนาะพี่น้องเนาะกินกันแซ่บๆมื้อนี้ อ้าวพี่น้อง
อันกลางห้องให้แน่ เฮ้ยกลางห้องให้แน่เสื้อดำนั่น ผู้ว่างนั่น ฮ้อนนี่นี่ เฮ็ดกลางแดดไว้ฮ้อนเว้ย
เอาพี่น้อง เอาเบิ่งซั่วไก่สูตรแม่ยายศรี อ้าว ข่อยว่าข่อยสิเฮ็ดหม้อน้อยๆมันน้อยบ่ได้ล่ะพี่น้องเอ้ย
บ่ใหญ่ดอกซ้ำนี่บ่ใหญ่
เบอร์32อีกแล้ว เอาไก่ลงไป ตามด้วย
พริก
พริก
สองช้อนพอมันสิเผ็ดหลาย
นะซ้ำนี้พอเผ็ดบ่
เออ พอบักพริก คั่วเองเนาะ
ไม่
ใส่ข้าวคั่ว ใส่แล้วเนาะ
เอาใส่น้ำมะขามลงไปได้บ่เนี่ย
ใส่แล้วตอนต้ม
อ๋อ
ใส่น้ำปลา
ปลาลงไป
ใส่ผงนัวจักหน่อย
โอมามิครับผม
ใส่หลายแซ่บหลาย
น่าจะเข้าได้แล้วครับสปอนเซอร์โอมามิเฮานี่ <laughs> กินเปลืองซะเหลือเกินบ่พอเอาไปใส่ต้นไม้นำ
ใส่ข้าวคั่วพร้อม
หอมของเพิ่นขึ้นมาดีล่ะเราผักแพวใส่ตอนนี้ได้ป่ะ
มันเดือดจักหน่อยก่อน
ฮะ
ให้มันอันนี้ซะก่อนโอ้ยใส่ตอนที่เลิกก็ได้ดอกผักนั่นบ่ยากดอกผักนั่น
ซีมมานี่
แซ่บหลาย ปาดบนไทยใส่บักขามคือสมคักเลย
เลยบ่
สมเติมน้ำปลาแล้วพี่น้องเอ้ยสมแห้ง
เลยโค้งบ่
โอ้ยฝุ่นปลาปลาบาดนี่
เอ
แซ่บ แซ่บบาดนี่
เลยโค้งอย่าเข้มพนันละ
เฮ้ย เข้มแล้วกินกับเขาพอดี
เอาละ
กินกับเขาพอดี
เอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อซั่วไก่เหนียวไม่ใช่สี
บาดนี้เด้อเอาเปลี่ยนคน เอาคือบ่หั่นนี่ข่อยอันนี้
ฮะ
โอ้ยยังเป็น
เอา
เอาว่ามันให้พี่น้องหั่นแล้วโอ้ย
เอาบ่ทันได้หั่นอยู่บ่ครับฉีกไว้อย่างเดียวได้แล้วพี่น้องเอ้ยแก๊สมันอันน้อย เอาสิละ ลงไปผักแพรวผักหอม บึ้มโอ้หอมหอมพี่น้อง มันเป็นอีหยังที่โอเคมากเลยนะ
พี่ปลาเอาซ้อนมาซิมดู
เอ้ย
เดี๋ยวสิว่าขี่ตัวอีกละ ซิมเบิ่ง
จริงๆเนาะแม่นบ่
เออ
ท่านว่าผู้ใดเฮ็ดนี่ซิมก็ว่าเจ้าของแซ่บแม่นบ่ต้องเปลี่ยนผู้ซิมครับเอา
แม่น ผู้อื่นซิม
ต้องเอาคนล้างถ้วย
คนล้างถ้วยซิม
คนล้างถ้วยซิมได้เด้อค่ะ บ่เป็นล้างถ้วยอย่างเดียวซิมเป็นค่ะ
โอ้แบ่งกันเป็นแผนกชัดเจนครับบ้านผม
หลายเหรอ
หลายจิ พอไป
ได้ยัง
เอายัง
ได้แล้วนะเว้าเอาหลายยายห่างแต่
ข่อยจะใส่น้ำปลา
บ่ใส่ปลาแดกจักหน่อยบ่
เออ สั่งยี่หน่อยนี่แหละ อันผู้อยู่นำนี่ อันผู้อยู่นำนี่ย่านตายจะเข้ม แม่เข้มโลด
เอา
ตรวจแต่เฮาย่านแต่เฮาอันเข้ม
เอา โอเคครับผม มา ทดสอบปลายจวักของเมยสี โชว์สามเมนูซ้อน รวดเดียวเลย กับข้าวเช้ากินตอนเที่ยง เฮ้ เมนูคอมเมนต์ ซั่วไก่เหนียว ทอดปีกและน่องไก่ครับผม แล้วที่โซเลกันถ่ายทำนี่ใส่คนสี่คนนี่ พะโล้ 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 พะโล้พะงาน <laughs> อ่ะ ชิมก่อน ชิมก่อน ก็หลายใหญ่ห้าง ต้องชิมเป็นอย่าง มันต้องเริ่มจากอย่างก่อนวะ มันต้องเริ่มจากอาหารบ่รสจัดก่อนเนี่ยพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นอาหารรสจัดนี่มันสิกลายเป็นแบบจังไดวะ ปากมันสิบ่รับรส มันฮ้อน ใหม่ๆเนาะ นี่เขามักใส่เกลือหรือมักน้ำปลา
ใส่เกลือ
อ๋อ
ใส่เกลือใส่รสดีใส่ผงชูรส
เกลือรสดีผงชูรสเขาบ่ใส่น้ำปลาเนาะ
แซ่บบ่
มันจะออกแบบโดนเกลือเนี้ยนะ
เข้มบ่แต่มันบ่เข้มบ่
บ่เค็มเป็นบางจุด กินพะโล้
แซ่บบ่พะโล้โตกัน พะโล้โตกัน
ฮ้อนพี่น้องฮ้อน ขาดความเข้มข้น แต่ก็แซ่บ ต้องรอให้มันข้นต้องเคี่ยวอีกโดนทีนิดหน่อย
แม่นเพราะว่าถ้าแม่นอันนี้มันสิเข้ม
อันนี้ข่อยฟ้าว
มันสิเข้ม
ยังโดนคอยสะ
แต่ว่า
มันต้องออกข้นๆคักๆนั่นบ่อ๋อ
แม่นแม่นต้องเคี่ยวไปอีกซะก่อนอันนี้หมูมันได้เปื่อยไข่มันบ่ได้เข้าไข่
ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
มันบ่ทันได้เข้าปานใดต้องรออีกสีไข่มันต้องเหลืองกว่านี้
ถ้า เคี่ยวไปอีกจักหน่อยนี่ได้เลยพี่น้องเป๊ะเลย
เคี่ยวไปเคี่ยวมาไปเรื่อยเข้ม
อันนี้ข่อย ฟ้าวเอามา ซิมให้พี่น้องเบิ่ง เนาะ
แซ่บรสดีละพะโล้
ต่อไปซั่วไก่
บ่แม่นเก่งแต่ลาวอย่างเดียวไทยก็เก่งคือกัน
ซั่วไก่
อันนั้นเก่ง โอ้ยบาทเดียวได้4 ตัว 3 บาทเท่านั้น คือบ่เล่น
หอมข้าวคั่ว ผักแพรว
เล่น3 บาทบ่ได้ ไม่ได้ปรับ
สมัย ข้อยอยู่อุตรดิตถ์นี่เอาไก่ไปย่างแล้วมาซั่วแซ่บคือกันพี่น้อง แซ่บแซ่บคือกัน แต่นี่เฮาเอามาต้ม เดี๋ยวมื้อหน้าข้อยสิลองเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ กับการย่างก่อน แล้วค่อยเอามาซั่ว อ่ะสรุปว่าเมนูสามเมนูมื้อนี้ผ่านครับพี่น้องครับ คำว่าคำจาใดๆที่ ทีมงานลาวล้านเปอร์เซ็นต์หลุดออกไปมันบ่ดีก็เก็บมันไว้โยนมาทางพี้เอาแต่สิ่งดีๆกลับไปความบันเทิงความสนุกสนานโซเลกันไปเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ